นี่ค่ะขา
อ้าวได้ดำ
ขาวตาม นี่ค่ะ
ไปนี่
เอาไว้ตรงไหนแม่
เอาวางไว้
นี่แอบถ่ายนะ
<laughs>
ไม่เจอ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  หนึ่งสองสามเออไม่ออก
ดึงเบาๆนะเจ็บ
ขนาดหนูยังดึงไม่ออกเลย อุ้ย ไม่ต้องหาตรงนี้
เจอขาวขาว
ดึงแต่ผมขาวนะ ผมดำอย่าดึง
หนึ่งสอง
แม่หนูเจอผมขาวแต่ดึงยังไงก็
สาม นี่ค่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
ให้น้องดึงให้
ปายดึงให้ปอยหน่อยดิ
ให้น้องดึงให้
ปายดึงให้ปอยหน่อย
หนึ่งสองสาม
โอ้เจ็บ
นี่
ดึงได้ยัง
ไม่ใช่ไป นี่
เออ
อันนี้ นี่
อ๋อ
นี่เอามาให้ผู้ชมดูเยอะๆ
<laughs> ไม่ต้องให้เขาดูกัน
เฮ้ยเจอแล้ว
เหรอ
สองอันเลย
นี่
โหงอกเยอะจัง
หนึ่งสองสาม
ดึงไว้แท้
นี่
นี่นี่นี่ไปไป
โห มันเยอะขนาดนั้นเลยเหรอลูก
เหงา ผมดับ
นี่ ของปอยมา
ทำไมมันเป็นแบบนั้นวะ เอาหนึ่งสองเอาหนึ่งสองสาม
หนึ่ง
เอ้ยเบาๆเจ็บ
เดี๋ยว
อยู่ไหนแล้ว
นี่
มือคอจังเลยอ่ะ
ไปดึง แม่
นะ
เวลาหนูหาแป๊บเดียวเจอปุ๊บ
โอ้โอ้โอ้เจ็บ
โอ้โหเก็บผิดสักนั้น
นี่
ดึงอันที่มันสีขาวสิลูกสีดำไม่ต้องดึง
เดี๋ยวผมล้าน
เดี๋ยวหัวล้านหมด
ไม่ชอบของร้าน
ไม่ชอบผมล้านไม่ชอบผมสลวย
โอ้จะเก็บ
โอ้เจ็บ
ว่าดึง
ตรงเนี้ยไปตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
นี่
โดโดอยู่เนี่ย
<laughs>
ค่อยๆดึงลูกค่อยๆดึงใจเย็น
หนึ่งสองสาม
ๆโอ้เจ็บ
ดึงไม่ได้
ดึงทีละเส้นสิไป
อืม
เจ็บ